ยาก
ใช่ได้แหละน่าจะได้คิด
เท่าที่จำได้ว่าเคยเรียนเขาจะตีเพลงอะไรนะ
ค้างคาวกินกล้วยป่ะ
แขกวรเทศค้างคาวกินกล้วย
เป็นครั้งแรกที่คชาจะตีขิมให้ ออกรายการ
4 3 2
เอาละครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่คชาเนี่ยจะมาโชว์ขิมนะครับต่อหน้าแฟนๆนะครับแล้วก็ออกรายการแบบนี้ด้วย ยังตีได้อยู่เปล่า ไม่ได้ตีมานานแค่ไหนละ
เดี๋ยวไลน์มาหาพี่ได้
จำไม่ได้แล้ว
และทั้งห้องก็หลับ
จำได้คร่าวๆประมาณนี้
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ซ้อมเหรออันนี้เอาจริงแล้วเหรอ
จริงไปแล้วก็ถ่ายแล้ว
มีเพลงอะไรอีกไหมล่ะ
เออ
กล้วยมีหนูมาลีไหมหนูมาลี หนูมาลีมีลูกแมวเมียว
ไม่จำคอร์ดไม่ได้
มีเพลงอะไรที่แบบจำได้โชว์หน่อยเจ๋ง
ขอลองดูก่อนนะไม่แน่ใจ
ๆเพลงตัวเองเล่นไม่ได้เหรอ
ไม่เคยแกะกับพิมพ์เลย
เหรอ
เล่นผิดแหละ
เพลงอะไรเพลงอะไรอ่ะ
กุหลาบเวียงพิงเคยฟังไหม
กุหลาบเวียงพิง เคยฟังไหมฮะ
โอ้ มีพยักหน้า
แฟนคลับเบียยุ จะตกสายตาหน่อย
อาจจะไม่ได้มีความรู้อาจจะไม่ได้มีอายุแต่มีความรู้อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จักอย่างนี้นะ
ก็มีแขกประเทศที่แบบ เข้าไปตอน เขาเรียกว่าเรียนต้องเป็นกันทุกคน
แขกอะไรนะของเทศ
เคยป่ะ จำไม่ได้เหมือนกัน ไปไหนต่อ ไปไหนต่อไม่รู้อะ ได้ประมาณนึง
อ่ะเราก็ไม่รู้ว่าคชาเล่นเก่งหรือเปล่าเพราะเราฟังไม่ออก นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าโอเคก็เล่นได้ก็เล่นดีอยู่นะครับผมอ่ะแล้วเพลงที่ใช้บอกว่าต้องใช้ขอทุนหรืออะไร
เออสอบ
เพลงอะไร
เพลงไหน
โอ้นะแป๊บนึงนะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวโทรมาบอก
เออ กลับก่อนก็ได้ เดี๋ยวเพลงใจขอทุนตอนนั้นนะฮะ
อ่ะ
ชื่อเพลงอะไรมีลาวเสียงเทียนก็ใช้
อ๋อใช้หลายเพลงเหรอ่ะฮะ
มีลาวเสียงเทียนลาวดำเนินทรายมีอีกหลายๆเพลงผมไม่แน่ใจตอนนั้นใช้ประมาณ3-4เพลง
ครับผม
แล้วก็ต้องไปซ้อม ทุกวัน ตอนนั้นไปซ้อม ไปจากบ้านเราบางบอนไปซ้อมที่รามอินทรา
เหรอ
ไกลมากนะ
ทำไมต้องไปซ้อมไกลขนาดนั้นน่ะ
ก็ครูไปอยู่ที่นู่นย้ายไปอยู่ที่นู่นแล้วก็ต้องตามครูไปซ้อมที่นู่น
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะเออแต่ว่าตอนนี้จำไม่ได้แล้วเพลงเหล่านั้นมันยากเกิน
ตีได้ไหม
อ่ะมา
อ่าสักเพลงหนึ่งเอาเพลงไหน อย่าเพิ่งตีบอกก่อน
เวลาเขาตีเขาจะไม่คุยกับใคร จะมีที่คุยคนเดียว
ใช่ป่าวะ
ไม่รู้
อันนี้เราเสียงเทียนป่ะ
และ จำไม่ได้แล้วอะ ไปไหนต่อจำไม่ได้
เออโอเค
เออ
ต้องซ้อมกัน
ใช้ได้นะครับหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นขิมสักเท่าไหร่นะครับไปเล่นคุกกี้รันได้เยอะ จะถนัดมากกว่า
แม่ไม่เอาสิ
เออเป็นสองคนที่แข่งกันอยู่
ครับผม
เออ แข่งด้วย
เขานำผมแล้วตอนนี้เซ็งมากนะครับผม
นะฮะอ่ะนี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนแล้วก็แฟนคลับก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ครับ
ครับผม
อีกหนึ่งเรื่องที่
มีอีกเหรอ
มี
มีเรื่อง